Redfox Gaming สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูนักเตะในตำแหน่งกลางรับนะครับ ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมอ่านเกมโคตรดีเชื่อมเกมโคตรมันครับนั่นก็คือ Marquinhos ล่าง Showtime นั่นเองครับจะเป็นอย่างไรครับจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยครับมาดูจังหวะแรกกันเลยครับเป็นการขึ้นเกมจากฝั่งเนย์มาร์จูเนียร์นะครับผม เนย์มาร์โดนเดปอตัดได้ครับแล้วดูจังหวะอ่านของ Marquinhos ครับแล้วได้ยิงจังหวะนี้ก็ติดบล็อกครับโอ้โหเรียกว่าอ่านเกมได้ดีจริงๆครับ มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับฝั่งตรงข้ามขึ้นมาครับแล้ว Marquinhos นี่แล้วโอ้โหอ่านเกมแล้วจิ้มออกมาได้ครับ ดูอีกจังหวะหนึ่งครับมาคาร์ลฟอร์ดขึ้นมาครับฝั่งตรงข้ามแล้วนี่แหละครับ Marquinhos อ่านเกมตัดหน้าพอสโคครับชิงบอลออกมาได้ อีกครั้งนึงครับนี่ครับของเกซินเย่จับพลิกลูกนี้ก็ดักได้เลยครับ Marquinhos ครับ อ่านเกมรอจิ้มอยู่แล้วแล้วเมสซี่ปั่นโค้งเข้าไปครับโอ้โหเป็นการตัดเกมที่สวยงามของ Marquinhos แล้วจบด้วยลิโอเนลเมสซี่ครับ ปั่นโค้งๆเข้าไปครับจังหวะนี้ครับเมสซี่ ดูครับ Marquinhos ตัดเกมแล้วจ่ายไปที่เอโต้ครับเอโต้ตอกส้นครับ แล้วเมสซี่ยอดเยี่ยมมากครับจังหวะนี้ซ้ายโค้งๆเข้าไปครับ ดูอีกหนึ่งจังหวะนะครับ จังหวะนี้บุกแล้วโดนสวนครับแล้วดูครับ Marquinhos อ่านลูกนี้ก็นี่แหละครับ match up ดักเอาไว้ได้ครับ ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับแบบนี้ ดูครับดักสองจังหวะติดครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับสามจังหวะเน้นๆครับ Marquinhos เจอบรูโน่ก็เรียบร้อยครับผมเก็บเรียบครับ Marquinhos ดูครับจังหวะนี้ก็นิ่มๆครับง่ายๆเลยครับ เป็นนักเตะที่อ่านเกมได้ดีจริงๆครับ Marquinhos ครับ อ่านเกมยังไม่พอยังเชื่อมเกมได้ด้วยครับดูครับจังหวะเชื่อมเกมนะครับ ค่อยๆต่อบอลขึ้นมาครับนี่ครับ Marquinhos รับบอลจากเมสซี่ครับ ออกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจังหวะเข้าทำลูกนี้ก็สวยงามมากๆครับจบที่ลิโอเนลเมสซี่ครับยิงด้วยขวาเข้าไปครับ ต้องบอกว่าเชื่อมเกมได้ด้วยนะ Marquinhos เติมขึ้นมาช่วยเพื่อนเล่นเกมรุกได้มันๆเลยครับ รักษาตำแหน่งของตัวเองก็ได้ดีด้วยครับดูครับจังหวะนี้ครับ อารันจ่ายนี่ครับลงมาซ้อนได้ทันด้วยมีความเร็วด้วยนะครับผม มีความเร็วความแข็งแกร่งมีครบครับ Marquinhos ดูจังหวะเชื่อมเกมอีกทีครับ เนี่ยครับคอยเก็บบอลถ่ายเทบอลในแดนกลางก็ได้ครับเปลี่ยนออกไปซ้ายครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ขึ้นมาได้จบอีกแล้วครับ เป็นโรเบอร์สันครับเปิดข้ามมาแล้วลูมินิเก้กระโดดถีบลูกนี้ป้าแต่ยานซอมเมอร์ปัดออกไปได้ครับ ดูอีกทีครับจังหวะของ Marquinhos เชื่อมเกมครับ นี่ครับพาบอลขึ้นมาจ่ายบอลแม่นด้วยนะครับ เดี๋ยวดูครับเบอร์หนึ่งสองแต่ว่าจ่ายออกขวาไปติดกิมมอโดนิดหนึ่งครับอ่ะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับอ่านเกมแล้วดักง่ายๆเลยครับ ครบเครื่องมากๆครับกลางรับตัวนี้ครับผม แล้วดูจังหวะนี้กันเลยครับฝั่งตรงข้ามสวนขึ้นมานะครับ ออกไปทางกาบขวาครับคนที่กาโปครับ หลบเมาดินี่ไปได้ครับแล้วจังหวะนี้กำลังเข้าซ้ายครับแล้ว Marquinhos มาจากไหนครับโอ้โหมาจิ้มได้ทันครับ ถือว่า อ่านเกมได้ยอดเยี่ยมเลยครับ Marquinhos จังหวะนี้ครับ แล้วขึ้นมาก็ดูครับนี่ครับ วิ่งขึ้นมาตัดเกมได้อีกแล้วครับ จังหวะนี้สวนขึ้นมาครับเมสซี่เกือบได้จบแล้วครับ ดูครับยิงไปติดบล็อกครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Marquinhos กลางรับนะครับผมก็ลองหามาเล่นดูกันได้นะครับถ้าไม่มีร่าง Showtime ร่างนี้ก็ใช้ร่างอื่นก็ได้นะครับลองจับมาเล่นดูครับแล้วคุณจะรู้ว่ากลางรับตัวนี้ครบเครื่องมากๆครับผมลองไปดูกันครับ Redfoxgame Gaming.